All New Corolla Altis S Sport Dove Hair Care วิตามิน
ถ้าพูดถึงตัวแม่ในวงการบันเทิงที่ชีวิตเธอแซ่บเหลือเกิน ต้องยกให้กับผู้หญิงคนนี้ค่ะ เธอเป็นเพื่อนดิฉันด้วยนะคะ เธอเป็น single mom ที่เลี้ยงลูกได้อย่างน่ารักเหลือเกิน เธอแต่งงานไปแล้วรอบนึง มีลูกไปแล้วคนนึง ดิฉันก็ยังไม่ได้แต่ง จนล่าสุด จะแต่งอีกรอบ ดิฉันก็ยังไม่ได้แต่งอยู่ดี อิจฉาเหลือเกินอ่ะ แซ่บที่สุดนะผู้หญิงคนนี้ปนัดดา วงศ์ผู้ดีค่ะ โอ๊ยตาย
ต้องเจอต้องว่าอย่างนี้
แต่สวัสดีโอ้ตายแล้ว ยังเป็นนางงามลืมไป
อันนิดนึง
อุ้ยตายนมใหญ่เหมือนเดิมนะ ล่ะนะเพื่อนเจอกันก็ ได้ข่าวว่าคุณป่วยอยู่นะคะคุณ
ใช่
เป็นอะไรยังไงอะ
เหมือนภูมิแพ้มันขึ้นนะคะแล้วพอไม่ได้พักนานๆแล้วมันก็เลยเนี่ยอุอีใช่
กำเริบ น้ำเกลือยังอยู่
รอยน้ำเกลือยังอยู่นี่กระชากสายน้ำเกลือมาหาเลยนะเนี่ย
นี่นางกระชากใส่น้ำเกลือมาเลยอ่ะ
ละครสุดฤทธิ์
บุ๋มปนัดดาเป็นคนที่มีความรักแบบที่ ไม่ได้มีการปิดบังอะไรทั้งสิ้นมีรักก็บอกว่ามีรักเลิกฉันก็บอกว่าฉันเลิก
อืม
ล่าสุดคุณจะแต่งงานอีกแล้ว
แล้วเมื่อไหร่จะแต่ง
นี่ไง ถ้านับเป็นเกมฟุตบอลบุ๋มปนัดดาดำดิฉันไป 2-0 แล้วอะค่ะคุณ แต่งแน่ๆวันที่
แต่งแน่ๆค่ะ 18มกราค่ะ
88 มกราคม
อืม
ผู้ชายคนนี้ หนุ่มหล่อกล้ามใหญ่ใครสักคนเลยอ่ะ คุณได้อย่างนั้นเลยอ่ะ
ค่ะ
ก่อนคุยถึงเรื่องผู้ชายลูกสาวน้องอันดามันตอนนี้อายุ
8ขวบ
8 ขวบ
ใช่
นั่นหมายถึงว่าคุณก็เลิกราจากครั้งที่แล้วมาสักกี่ปีแล้วนะ
ก็8ปี
8 ปีเท่าอายุลูกพอดี
ใช่พอลูกเกิดปุ๊บก็ bye bye
bye bye เลย
ค่ะ
ล่าสุดมีการถ่ายรูปลูกนะกับคุณเอกที่จะเป็นว่าที่เจ้าบ่าวเนี่ยแล้วมีการเทียบกันนี้เลย หน้าคล้ายกันมาก
ใช่ งงมากเพราะว่ามีคนทักเยอะมากแล้วก็บอกว่าเอ้ยคุณเอกหน้าเหมือนอันดาอันดาหน้าเหมือนเอกเอาแล้วลูกฉันล่ะ ก็ลูกฉันน่ะแต่หน้าไม่เหมือนฉันยังไงเนี่ย สรุปคือดิฉันชอบสเปคนี้มากกว่า
อ๋อชอบผู้ชายหน้าตี๋ๆแนวนี้
เออเออเออ ใช่ใช่เออ
เวลาคุณไม่แต่ก่อนที่คุณจะเจอเอกผู้ชายคนนี้ที่คุณกำลังจะแต่งงานด้วยก่อนหน้านี้คุณก็มีความรักมาก่อน
ค่ะก็
ใช่ไหม
มีตลอดเพราะว่า
เราสวยแซ่บ
เออแน่นอน ปล่อยให้โสดเนี่ยโอ้ยเสียเวลาชีวิต
หรอหรอหรอใช่ไหม
เกิดมาแบบว่าโอ้โหได้หน้าตารูปร่างขนาดนี้ก็ใช้ให้คุ้มไหม
อ๋อควรต้องใช้ให้คุ้ม
ถูก
ฉันต้องรีบใช้ละ
ก็ล่าสุดเจออาจารย์ยิ่งศักดิ์อ่ะอาจารย์ยิ่งศักดิ์บอกว่าบุ๋มฉันขอยืมร่างแกสักวันได้ไหม
ทำไมอ่ะ
แกจะไปแบบว่าลันลาละเริงให้เต็มที่เลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอจะใช้ร่างของเราให้เต็มที่
ก็เลยบอกอาจารย์ยิ่งศักดิ์หนูให้คงให้ยืมไม่ได้เพราะกลัวว่ากลับมาหนูจะจำสภาพร่างหนูไม่ได้
<laughs> ตอนที่คุณเป็นโสดนะก่อนหน้านี้คุณมีความรัก คุณใช้วิถีชีวิตอย่างไรในความเป็นอะแม่ม่ายทรงเครื่องบ้างแม่ม่ายสุดแซ่บบ้างหรืออะไรเงี้ยคุณใช้ชีวิตเหมือนสาวโสดปกติเลยไหม
ก็ไม่เหมือนซะทีเดียวหรอกเพราะเรายังไงก็มีลูก
อ่าอ่า
แล้วก็มันต้องแบ่งเวลากันให้ได้ในส่วนของบุ๋มเนี่ยบุ๋มจะมีทฤษฎีการแบ่งเวลาของบุ๋มอยู่
อ่า อ่า
ก็คือ ส่วนงานก็ส่วนงาน
อ่า
ส่วนครอบครัวลูกทุกอย่างหรือว่าแฟนเนี่ยก็จะอยู่อีกส่วนหนึ่งและส่วนตัวก็จะอยู่อีกส่วนหนึ่ง
ค่ะ อ๋อคุณยังมีเวลาส่วนตัวของคุณ
ต้องมีไม่งั้นจะไปขี่มอเตอร์ไซค์ได้ยังไงอะ
เออจริง
ใช่ไหมดำน้ำไปเที่ยวไป backpack คนเดียวก็ไป
คุณน่าชื่นชมอย่างหนึ่งนะที่ฉันชื่นชมคุณมากแล้วดิฉันเวลาเห็นคุณไปทำงานขึ้นเหนือลงใต้เอาไปนั่นดิฉันจะเข้าไปแบบคุณเก่งมากคุณทำได้ยังไง
ก็พอๆกับเธอนั่นแหละเธอก็วิ่งรอบพอกัน
ไม่ แต่บุ๋มปนัดดายิ่งกว่าคุณผู้ชมคือเธอสามารถแบ่งเวลาและ manage เวลาในชีวิตได้ดีมาก
คืองานเข้ามาอะไรก็ตามเนี่ยทั้งงานในวงการและนอกวงการบันเทิงรวมถึงงานชีวิตส่วนตัวรวมถึงเวลาส่วนตัวเนี่ย เราจะค่อนข้างจะรู้สึกว่าหนึ่งวันต้องใช้ให้คุ้มอ่ะ
อืม
ต้องใช้ให้คุ้มแล้วก็แต่ละอย่างจะไม่มีดินพอกหางหมูเด็ดขาด
อืมอืม อืมอืม
เพราะว่าไหนจะเรียนปริญญาเอกด้วยใช่ป่ะ
อ๋อยังเรียนปริญญาเอกอีก
จะได้รับปริญญากุมภานี้แล้ว
คุณจะเป็นด็อกเตอร์ปนัดดาวงศ์ผู้ดี ที่บอกว่าเรียนไปปวดหัวมีผัวดีกว่าใช้กับคุณไม่ได้ เรียนไปแม้จะปวดหัวมีผัวก็ยังได้
ถูกต้อง จัดการทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตให้ได้
บุ๋มปนัดดาเก่งมากว่ะ เฮ้ย
เฮ้ยอะไรล่ะ
คือยังไงเอาแล้วคุณยังไงคุณ
คือที่เรียนด็อกเตอร์ที่เรียนด็อกเตอร์เนี่ยเป็นเพราะว่าเรารักงานอาจารย์ของเราอยู่ปัจจุบันก็ยังสอนอยู่นะสอนปริญญาโทอยู่ที่ม.รังสิต
งานคุณก็ทำเยอะ คุณก็เป็นอาจารย์อีกด้วย
สอนแล้วก็มีบรรยายตามโรงเรียนต่างๆอันนี้คืองานที่เรารัก
เออ
แต่งานละครก็เข้ามาเยอะไงแล้วดันไปรับปากชาวบ้านเขาเยอะก็รับไป8เรื่อง
8 เรื่อง งานพิธีกรกี่รายการ
5รายการ
5 รายการเป็นผู้บริหารอีก
เป็นผู้บริหารอีกแล้วก็มีเครื่องสำอางใช่ไหม
เครื่องสำอางของตัวเองอีก
100 กว่าล้านตอนนี้ก็ขยายสาขาไปกัมพูชาแล้วก็ที่ลาวเวียดนามละ
นอกจากนี้ยังล่ารายชื่อด้วย
ใช่
เพื่อแก้กฎหมายข่มขืนอีก
ใช่
แล้วยังมีแฟนกล้ามใหญ่อีก และยังแบ่งเวลาเลี้ยงลูกได้อีก ขี่มอเตอร์ไซค์อะไรอะบุ๋มปนัดดา
งานนางงามก็ยังทำเห็นป่ะ
เออ
เดินบทเดินแบบก็ทำไปอะไรอย่างเงี้ยคือมีอะไรทำก็ทำก็แค่นั้นแหละก็คิดว่าชีวิตหนึ่งต้องใช้ให้คุ้ม
เออเออ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการแบ่งเวลาของผมอย่างที่บอกว่าส่วนหนึ่งส่วนงานส่วนหนึ่งส่วนความสัมพันธ์ส่วนหนึ่งส่วนตัวเพราะอะไรเพราะว่า
อืมอืม อืมอืม
ถ้าส่วนใดส่วนหนึ่งมันมีปัญหาคือชีวิตคนเรามันไม่มีทางไม่มีปัญหาอะไรหรอกแต่ถ้าเกิดมันมีปัญหามันมีอุปสรรคปุ๊บส่วนอื่นห้ามเสีย
อืมอืมอืม เออ เออ
อย่างน้อยคุณค่าในตัวเราก็ยังอยู่
อ่า
หลายคนบอกเฮ้ยถ้าเลิกกับแฟนทำไมไม่เห็นเศร้าเลย
อ่าอ่า
ดูเหมือนไม่แคร์จริงๆแล้วมันไม่ใช่มันไม่จำเป็นว่าต้องมานั่งเศร้าหน้าทีวี เลิกกับแฟนค่ะอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ไง
ร้องไห้ไม่
มันก็ไม่ใช่ไงแต่งานของฉันก็ยังไม่เสียอย่างน้อยคุณค่าในตัวเราก็ยังอยู่
เอ อ ยังอยู่
และอีกอย่างหนึ่งการจะเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ได้
เออเออ
ส่วนตัวยังต้องมี
เออ
คือส่วนใหญ่แล้วผู้หญิงเนี่ยมักจะทุ่มกับงานอย่างเช่นพอเป็นแม่บ้านมีผัวปุ๊บมีลูกปุ๊บเนี่ย
เออ
ก็ทำไปลูกผัวอย่างเดียวตัวเองไม่มีเลยนะ
ลูกผัวอย่างเดียว เออ
แล้วก็งาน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 ผัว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 ลูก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 ทำไปทำมาทำไปทำมา ตัวเองก็โทรม
อ๋อจริง
ถูกป่ะ ตัวเองก็โทรมแล้วก็สามีมีเมียน้อยมีกิ๊กลูกก็ไม่สนใจขึ้นกลับถึงบ้านก็เล่นกงเล่นเกมว่าไป
อ่าอ่าอ่า อ่า
แล้วตัวเองเป็นยังไงก็นั่งมานั่งเรียกร้องทำไมไม่สนใจฉันบ้างฉันทุ่มเทให้กับพวกเธอมากขนาดนี้
อ่า
แล้วถามตัวเองกลับหรือยังว่าคุณรักตัวเองมากแค่ไหน
ระดับความเจ้าชู้เนี่ยจากที่ผมแบบดูเพื่อนๆในกลุ่มมา
อ่าอ่า
นะครับจะมีประมาณ3ระดับแต่ถ้าถัดมาเจ้าชู้มากขึ้น
อ่าอ่าอ่า
จะรู้แล้วมันต้องเปลี่ยนระบบคือเมมเบอร์ต้องเมมเป็นชื่อคนอื่น
โอ้นี่มันเลวจริงๆนะเนี่ย
SMS ขยันบอกจากธนาคารกสิกรไทย
ผู้ชายคนไหนแบบไหนที่สามารถเอาละปนัดดาโอเคละ
ขอแค่แมนแมน
เออ
แล้วเวลาที่เรา
แมนแมนที่ว่าคือ
แมนแมนคือเขาก็ยังเป็นผู้ชายของเขาอยู่เข้าใจใช่ไหมคือไม่ใช่แบบมานั่งสวยกว่าฉันน่ะ
เออ อ๋ออ่ะ
วันๆเอาแต่นั่งแต่งตัวอันนี้ก็ไม่ไหวไง
เอออ่ะไม่เกย์ไม่ตุ๊ดอ่ะ
ไม่เอาแค่นั้นก็พอละ
เออเออ
แล้วก็อย่างที่สองคืออย่างน้อยให้เกียรติเรา
เออ
อย่างที่สามอย่างน้อยเวลาที่เราทุกข์คือผู้หญิงเก่งอย่างพวกเราเนี่ยทำงานคล่องอย่างพวกเราเนี่ย
เออ เออ
มันก็ไม่ใช่ว่าแกร่งตลอดเวลาป่ะ
ถูกสิ
มันก็มีเวลาอ่อนแอ
ช่วงที่ต้องการบ่าใครสักคนที่คอยซบเอ่
ใช
อ
ใช่เราก็ต้องการอย่างนั้น
ลูกผัวเราอยากแผ่วเบา
ไม่ใช่มาโทรไม่ใช่พอเราอะไรฟ้องมาหน่อยหรือว่ามีเรื่องอะไรหน่อยมันบอกเฮ้ยใจเย็นๆ
เบอร์ใจเอ็มเออ
ใจเย็นบ้านแกสิ ถูกปะเราไม่ต้องการคนมาบอกฉันใจเย็นฉันไม่ได้เป็นคนใจร้อนหรือหาเรื่องใครก่อนแต่ฉันก็ไม่ยอมแพ้คนแค่นั้นเอง
เออ
ถูกปะ
ต้องการคนเข้าใจ
ต้องการคนเข้าใจแต่บังเอิญที่ผมเจอเนี่ยอย่างเอกเนี่ยเขาไม่ใช่มานั่งบอกเฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆอะไรก็ฉันโดนด่าอยู่เนี่ย
เออเออ แล้วเขาบอกคุณว่าไง
แต่เขาบอกคุณอยู่เฉยๆเดี๋ยวผมจัดการเอง
อ๋อเขาแมนเนี่ย
ก็ใช่ไง
แล้วเขาจัดการไงแบบของเขา
เขาก็จัดการเลยสมมุติว่าใครมาด่าหรือว่าอะไรโพสต์บ้าๆบอๆใน Facebook หรืออะไรเขาก็ไปช่วยอัดให้
เออเออ โอ
โดยที่เราไม่ต้องไปอะไรมากมายหรือเวลาอย่างน้อยผู้หญิงอย่างเราอะเวลาที่มันเครียดมากๆหรือมีเวลาเสียน้ำตาของเราเนี่ย
้ เออ เออ เออเออ
เขาอยู่ข้างๆก็พอ
เออ
อย่างล่าสุดที่ผมป่วยเขาแคนเซิลลูกค้า
เออ อืมอืม
เพื่อมาขับรถให้
อ๋อมาดูแล
คืออย่างน้อยมันเจอเวลาอย่างนี้บ้างอะมันไม่ใช่แบบว่า
เออเออ
คุณผมยุ่งอยู่เดี๋ยวค่อยคุยกันเอ้าไม่ฟังฉันเลยหรือว่าฉันไม่สบาย
เออ
ขอผู้หญิงเรามันก็มีเวลาอ่อนแอของเราบ้างป่ะ
เออ เออเออเออ
หรือแค่นั้นเองฉันต้องการแค่
เวลาที่เราต้องการเขาอะนะขอให้เขายังอยู่อะ
แค่นั้นแหละ
หันไปก็เจอ
ใช่ฉันคือถ้าถามว่าอยากได้สามีรวยไหมผู้หญิงทุกคนก็อาจจะฝันอย่างนั้นแต่ถามตัวเองว่าเคยฝันนะว่าเอ๊ะถ้าเกิดฉันได้สามีรวยฉันคงไม่ต้องวิ่งงานเยอะขนาดนี้
ไม่จริงอะปนัดดาไม่จริงอะ
ครอบครัว ฉั นก็คงเอาเงินผัวมาบริหารงานอยู่ดีอ่ะ
เออ
คนมัน บ้างานอ่ะคนมันทำงานอ่ะมัน
เราก็ไม่หยุดหรอก
อยู่บ้านไม่ได้หรอก
เพราะฉะนั้นผู้ชายรวยจึงไม่ใช่เป็นปัจจัยแรกที่คุณคิดถึง
ไม่ใช่ฉันหาเองได้
เออ
เคยมีนะโทรมา
อ่า
เป็นหัวหน้านักข่าวเลย
เออเออ
เป็นแบบผู้ใหญ่ในวงการสื่อเมืองไทยบอกว่าเห็นบุ๋มปนัดดาทำงานหนักมาก
เออ อ่า อ่า
อยากจะให้เป็นอนุ
มีคนคอยเลี้ยงดูอย่างนี้เลย
ใช่
เออ
ให้คอนโดกลางเมือง
อ่า
ให้รถ spot 1 คัน
อ่า
เงินเดือนเดือนละ 200,000
เออ เธอตอบว่า
บ้านหนู30 ล้านรถมี4
เออ
คันที่ดินอีก5ที่
เออ เออ
เงินเดือนเดือนละล้านเนี่ยที่หาได้เนี่ยแต่ละเดือนเนี่ยได้เดือนละล้านเนี่ยให้หนูได้มากกว่านั้นปะ
เออ กวางแกรกไปเลย
เงียบเลย เงียบไปเลย
ถ้าอยากได้บุ๋มปนัดดานะต้องจ่ายมากกว่านั้นนะฉันจะบอกเลยเพราะนางหาได้มากกว่านั้นด้วยตัวเองด้วยแท้ๆเลย เพราะฉะนั้นผู้ชายที่เข้ามาไม่จำเป็นต้องรวยแต่ขอให้เข้าใจ หันไปก็เจอเขาเข้ากับลูกคุณได้มากแค่ไหน
ใช่ เกิน
เออดิฉันเห็นเขา คุณไปเที่ยวกันอุ้มกันสนุกสนานเขาอยู่กับคุณแล้วเวลาเอกมาหาหรือว่าได้เดินทางไปเที่ยวกันก็เข้ากันได้อย่างสบาย
เล่นอะไรกันไม่รู้ ใช่ เข้ากันได้อย่างสบายเพราะว่า ไอ้เขา
อืม
ค่อยๆคุยอ่ะเหมือนกับค่อยๆคุยแล้วก็อย่างเรื่องแต่งงานเนี่ยล่าสุดเขาก็คุกเข่าไปบอกอันดา
อืมอืม ฮะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะบอกกัน
ใช่นอกจากคุกเข่ากับแม่แล้วนะ
เดี๋ยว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 เล่าดี step เขาคุกเข่าใครก่อน
คุกเข่าผมก่อนขอแต่งงานก่อน
ที่ไหนที่ไหน
ก็ในที่บ้านเนี่ยแหละค่ะคุยกันอยู่แล้วว่าร้องไห้วันนั้นรู้สึกเราเครียดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งบอกว่า
เหรอเหรอ เออเออ
เราไม่มั่นใจกับรักครั้งใหม่บอกตามตรงว่าไม่มั่นใจ
เออเออ
แล้วก็ มานั่งคิดเอ๊ะชาวบ้านจะว่ายังไงวะหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่งงานไป แล้วมันจะยังไงอยู่ด้วยกันได้เหรอแต่ต่อให้เป็นแม่ม่ายนะ
เออ อืมอืม
แม่ เราก็เป็นลูกของพ่อของแม่อยู่เหมือนเดิม
อืมอืมอืม
จะมาอยู่กินเฉยๆจะมาอยู่เฉยๆเปลืองตัวไม่เหมาะไม่ควรแล้วเราเป็นคนสาธารณะ
ไม่ได้ เออ เออ
ดังนั้นยังไงการแต่งงานคือการให้เกียรติพ่อแม่ที่ดีที่สุด
อ่าเขาก็คุกเข่า
เขาก็คุกเข่าขอแล้วเขาบอกว่าชีวิตคือเขาขอดูแลเรานะ
เฮ้ยเขาขอเราแล้วเสร็จแล้วไปขอลูกเรายังไง
ก็คือค่อยๆคุกเข่าไปหาอันดามันแล้วก็บอกว่า
อืมอืม
ป้าขอมาดูแล
อ๋อแท้เขาเรียกตัวเองว่าป้าเออ
แม่บุ๋มนะ เขาขอมาดูแล แม่นะ
เออเออ
แล้วอันดาหันมา เนี่ย
เออเออเออ
ได้
เขารู้เรื่องมาเขารู้เรื่องมา
คือแบบ เด็กรู้อย่าคิดว่าเด็กไม่รู้
อืมอืม
เด็กรู้ทุกอย่าง
คุณเล่าไหมคุณเล่าให้อันดามันฟัง
บางทีก็ไม่ต้องเล่าหรอก
เออ
เด็กเขารู้
เขาเห็นเขาเห็นเขาก็รู้
เขารู้เขาเห็นเขาเข้าใจเขารู้ว่าความสัมพันธ์เป็นยังไงพิเศษไม่พิเศษอะไรยังไง
เออเออ แต่เขาก็รู้สึกยินดีต้อนรับ
เขารู้สึกยินดีถามแค่ว่าหนูกั้นประตูเงินหนูประตูทองเนี่ยหนูได้ตังค์เท่าไหร่
อ๋อนางรู้เรื่องตรงนี้
นางหวังซองอย่างเดียวเลยอ่ะ
นี่ไงลูกแม่แท้ๆ เอกเขาอายุน้อยกว่าคุณใช่ไหม
7 ปีค่ะ
7 ปี
แต่หนังหน้าไม่ต่างโอเคอยู่
คุณมีเทรนเนอร์เป็นแฟนเนี่ยคุณก็ต้องให้เขา train ไหม
คือตอนแรกที่ติดต่อมาเพื่อกะให้เขาเป็นเทรนเนอร์
อ๋อเหรอ
ใช่
train ไป train มา
ยังไม่ทันได้ train เลย
เอาเหรอเรา train เขาก่อน ตอนแรกจะให้เขามา train คุณผู้ชม เรา train ก่อนเลย
train ก่อนเลย
อย่างนี้
จบข่าว
แล้วได้ train กันไหมตกลง
ก็มีบ้างเวลาที่มีเวลาก็เขาก็ชวนไปออกกำลังกายเราก็โอเค firm ขึ้นอะไรขึ้นแต่เขาไม่ยอมให้เราลด
เพราะ
เขาชอบเราอวบๆเขาชอบให้อวบแบบอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ เพราะฉะนั้นนะคะใครจะบอกบุ๋มปนัดดาอ้วนหรือเปล่าอวบไปไหมหรืออะไรไม่ต้องไปยุ่งกับเธอนะคะแฟนเธอชอบอย่างนั้นนะคะเข้าใจไหมคะ
ถ้าแห้งๆเขาก็ไม่เอา
เห็นไหมล่ะนี่เป็นความชอบส่วนตัวของคู่เขาบุ๋มค่ะหลายคนอิจฉาในชีวิตคุณหรือวิถีชีวิตที่คุณเป็น
จริงๆแล้ว มันอยู่ที่เราเลือกต่างหากว่าเราเลือกที่จะมีความสุขยังไง อะไรคือความสุขที่เป็น เรียกความสุขของตัวเองอะ เราคือคนเลือกนะบางทีบางคนแคร์ขี้ปากชาวบ้านมากจนเกินไป จนไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้หรือบางคนไม่รู้ว่าจุดมุ่งหมายของตัวเองคืออะไรและไม่เคยคิดจะสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง ความสุขของบุ๋มถือว่าถ้าบุ๋มสามารถมีความสุขในตัวเองได้และยังสามารถแบ่งความสุขและสร้างความสุขและทำประโยชน์กับผู้อื่นได้นี่คือความสุขของบุ๋ม เท่านั้นเอง
ถ้าจะพูดว่า ในวงการมีคนจริงสักกี่คนนะคะ ดิฉันขอให้ผู้หญิงคนนี้เป็นอีกหนึ่งคน เธอเป็นผู้หญิงและเป็นคนจริงค่ะทำอะไรทำจริงพูดอะไรแล้วก็พูดแล้วก็ทำอย่างจริงๆและครั้งนี้จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เธอจะมีความสุขกับชีวิตอีกครั้งหนึ่งขอบคุณที่มาออกรายการในวันนี้ถึงแม้ว่าคุณจะเจ็บป่วยและถอดสายน้ำเกลือมาก็ตามแล้วรู้ว่าหลังจากนี้คุณก็ต้องวิ่งงานต่อไปอีกไม่มีอะไรหยุดยั้งเธอได้จริงๆค่ะเพราะเมื่อหัวใจเธอเรียกร้องเธอต้องทำขอบคุณมากๆค่ะบุ๋มปนัดดาค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามีนักพูดที่เขาได้ฉายาว่านักพูดร้อยศพสักครู่เดียวค่ะ